ดูทำหน้าดิ ทำหน้าฟินนะคะ ทำหน้าฟินนะคะ ชอบให้เกาคางนะคะ <laughs> คุณชายชอบให้เกาคางนะคะคุณชาย อืมคุณชายหน้าหล่อนะคะ โอ้ดิ แมวหน้าหล่อมากเลยนะตัวนี้น่ะ ขนาดอายุมากแล้ว หน้าก็ไม่แก่นะ ฟันหลอไปเยอะเลยนะเนี่ย โดดมานอนบนโต๊ะ ทำหน้าหรือทำหน้า <laughs> ทำหน้าสิ โอ้โห ฟินฟิน นอนกระดิกหาง